ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อยากให้วิกฤต งงดีแท้ จู่ๆต้องมานั่งเถียงกันว่าเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วหรือยัง รัฐบาลเศรษฐาพยายามบอกว่า เศรษฐกิจไทยวิกฤตแล้วจำเป็นต้องกู้เงิน 500,000 ล้านบาทมาแจกประชาชน ขณะที่ผู้คนในสังคมถกเถียงกันว่าวิกฤตเศรษฐกิจคืออะไร สาหัสขนาดไหนถึงจะเรียกว่าวิกฤต ปัจจุบันเศรษฐกิจแต่ละประเทศเชื่อมโยงกันเป็นเศรษฐกิจโลก ถ้าเศรษฐกิจโลกวิกฤตทุกประเทศก็จะวิกฤตไปพร้อมๆกัน ประชาชนได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกัน ขึ้นกับความเก่งกาจของรัฐบาลแต่ละประเทศ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โลกเกิดวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วหลายรอบ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ยุค 1930 วิกฤตหนี้สาธารณะในลาตินอเมริกายุค 1980 วิกฤตต้มยำกุ้งปี 1997 วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ซัพพลายปี 2008 วิกฤตโรคระบาดโควิดปี 2020 ทั้งหมดนี้คือวิกฤตเศรษฐกิจ ปัจจุบันประเทศไทยยังอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจจากการระบาดโควิดอยู่หรือไม่ รัฐบาลเศรษฐาพยายามอ้างตัวเลขจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติบอกกับประชาชนว่าเราวิกฤตแล้ว กำลังลำบากกันอย่างแสนสาหัส ประชาชนทุกคนสามารถให้คำตอบกับตัวเองได้ว่าณปัจจุบัน ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเหมือนกับช่วงที่มีการล็อกดาวน์ห้ามเดินทาง ธุรกิจปิดกิจการคนตกงานมหาศาลหรือไม่ ถ้าใช่ก็สมควรแล้วที่รัฐบาลจะกู้เงินมาแจกหัวละ 10,000 บาท แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องตั้งคำถามไปยังรัฐบาล จะมาสร้างหนี้ให้ประเทศเพิ่มทำไม ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน จากที่ไม่เห็นฝรั่งมาเดินบนถนนมานั่งรถตุกๆเลยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเพราะโควิดเล่นงานไปทั้งโลก วันนี้เราเห็นฝรั่งเดินกันเกลื่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวใช่หรือไม่ จากที่เคยตกงานเพราะบริษัทปิดกิจการช่วงโควิด วันนี้กลับมามีงานทำแล้วใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่เศรษฐกิจไทยคงจะวิกฤตจริงๆแต่ถ้าใช่ต้องตั้งคำถามไปยังรัฐบาลว่าจะมาแหกปากบอกว่าเศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤตอยู่ทำไม นายกเศรษฐาเจตนาพูดตัวเลขบางตัวที่จะเป็นประโยชน์ต่อการออกพรบกู้เงิน แต่กลับไม่ยอมพูดทั้งหมด ซึ่งจะบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศอยู่ในขั้นวิกฤตหรือช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู สภาพัฒน์เผยแพร่ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศไตรมาสที่ 3/2566 เมื่อวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน เนื้อหาโดยย่อดังนี้ครับ ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศไตรมาสที่ 3/2566 ขยายตัวร้อยละ 1.5 ชะลอลงจากร้อยละ 1.8 ในไตรมาสที่ 2/2566 เป็นผลจาก การส่งออกรวมชะลอลง การส่งออกสินค้าที่ลดลง ขณะที่บริการรับขยายตัวจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เพิ่มขึ้น การใช้จ่ายรัฐบาลยังคงลดลง ปัจจัยหลักมาจากการลดลงของการใช้จ่ายด้านสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ลดลง ขณะที่การอุปโภคบริโภคของครัวเรือนขยายตัวต่อเนื่อง และการลงทุนของภาคเอกชนที่เร่งขึ้น ส่งผลให้ 9 เดือนปี 2566 เศรษฐกิจไทยขยายตัวร้อยละ 1.9 ด้านการผลิตชะลอลงทั้งภาคเกษตรและภาคนอกเกษตร โดยภาคเกษตรขยายตัวร้อยละ 0.9 ชะลอลงจากร้อยละ 1.2 ในไตรมาสที่ 2/2566 ตามการลดลงของผลผลิตพืชผลเกษตรที่สำคัญ ภาคนอกเกษตรขยายตัวร้อยละ 1.5 ชะลอลงจากร้อยละ 1.8 เป็นผลจากภาคบริการขยายตัวร้อยละ 3.9 ปัจจุบันสนับสนุนมาจากกิจการด้านการท่องเที่ยวขยายตัวได้ ขณะที่ภาคอุตสาหกรรมลดลงร้อยละ 2.8 เป็นผลจากการผลิตอุตสาหกรรมลดลงตามความต้องการของตลาดต่างประเทศ ด้านใช้จ่าย การใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคขั้นสุดท้ายของเอกชน การลงทุนรวม และการส่งออกสินค้าและบริการขยายตัวร้อยละ 8.1 ร้อยละ 1.5 และร้อยละ 0.2 ตามลำดับ ขณะที่การใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคขั้นสุดท้ายของรัฐบาล และการนำเข้าสินค้าและบริการลดลงร้อยละ 4.9 และร้อยละ 10.2 ตามลำดับ ปรับปัจจัยฤดูกาลแล้ว เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ 3/2566 ขยายตัวร้อยละ 0.8 จากที่ขยายตัวร้อยละ 0.2 ในไตรมาสที่ 2/2566 การใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคขั้นสุดท้ายของเอกชน ขยายตัวร้อยละ 8.1 ต่อเนื่องจากขยายตัวร้อยละ 7.8 ในไตรมาสที่ 2/2566 2566 โดยการใช้จ่ายหมวดสินค้ากึ่งคงทนขยายตัว 1.0 เร่งตัวจากไตรมาสที่ 2/2566 ที่ขยายตัวร้อยละ 0.7 หมวดสินค้าไม่คงทนขยายตัวร้อยละ 4.2 หมวดบริการขยายตัวร้อยละ 15.5 และหมวดสินค้าคงทนชะลอตัว การใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคขั้นสุดท้ายของรัฐบาลลดลงร้อยละ 4.9 และจากการลดลงร้อยละ 4.3 ในไตรมาสที่ 2/2566 เป็นผลจากการโอนเพื่อสวัสดิการสังคมที่ไม่เป็นตัวเงินสำหรับสินค้าและบริการในระบบตลาดลดลงร้อยละ 38.6 และรายจ่ายค่าซื้อสินค้าและบริการขยายตัวร้อยละ 0.5 อย่างไรก็ตาม ค่าตอบแทนแรงงานขยายตัวร้อยละ 0.2 จากการขยายตัวร้อยละ 0.3 ในไตรมาสที่ 2/2566 การลงทุนรวมขยายตัวร้อยละ 1.5 จากการขยายตัวร้อยละ 0.4 ในไตรมาสที่ 2/2566 โดยการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 3.1 เร่งขึ้นจากการขยายตัวร้อยละ 1.0 ในไตรมาสที่ 2/2566 เป็นการขยายตัวทั้งด้านการก่อสร้างและด้านเครื่องจักรเครื่องมือ ขณะที่การลงทุนภาครัฐลดลงร้อยละ 2.6 ต่อเนื่องจากที่ลดลงร้อยละ 1.1 ในไตรมาสที่ 2/2566 เป็นการลดลงทั้งด้านการก่อสร้างและด้านเครื่องมือเครื่องจักรกล ส่วนเปลี่ยนสินค้าคงเหลือมูลค่าณราคาประจำปีลดลง 186.5 พันล้านบาท สินค้าคงคลังสำคัญที่ลดลงได้แก่ข้าวสาร น้ำตาล เครื่องประดับอัญมณี พลาสติก และยางสังเคราะห์ขั้นต้น เภสัชภัณฑ์ และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ต่อพ่วงสำหรับสินค้าคงคลังที่เพิ่มขึ้นได้แก่ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นปิโตรเลียม และเนื้อสัตว์ปีกสด แช่เย็นและแช่แข็ง ดุลการค้าและบริการณราคาประจำปีเกินดุล 129.4 พันล้านบาท โดยดุลการค้าเกินดุล 191.8 พันล้านบาท และดุลบริการขาดดุล 62.5 พันล้านบาท จะเห็นว่าตัวเลขมีทั้งดีขึ้นและลดลง ก่อนอื่นต้องเข้าใจเสียก่อนว่า ไตรมาสที่ 3 คือช่วง 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน นายกเศรษฐาได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม รัฐบาลแถลงนโยบาย 11 กันยายน ช่วงเวลาดังกล่าวนี้เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยว รัฐบาลเก่าไม่มีอำนาจบริหารเต็ม ส่วนรัฐบาลใหม่ยังไม่เข้ารับหน้าที่และเพิ่งจะเริ่มงาน ขณะที่พรบงบประมาณแผ่นดินออกช้ากว่าปกติ จากสถานการณ์นี้ทำให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจลดลงได้ โดยเฉพาะการใช้จ่ายภาครัฐ แต่มันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจ และตัวเลขเหล่านี้ยังชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลต้องแก้ปัญหาในจุดไหนอย่างไร ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่กู้มาแจก ปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ให้ความเห็นในหลักการจากคำถามของนักข่าว มีน่าสนใจอยู่ 3 คำถาม คำถามแรก สภาพัฒน์บอกว่าถ้าคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นมาว่า ถ้าครม.ไปต่อทางนี้ไม่ได้ อาจมีทางอื่นหรือไม่ คำตอบคือไม่รู้ เป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องคิด ไม่ใช่เรื่องของผม และคณะกรรมการกฤษฎีกาให้คำแนะนำไม่ได้ เพราะไม่ใช่นักการเมือง แต่เป็นนักกฎหมาย โดยกฎหมายที่จะนำมาพิจารณาประกอบพิจารณา มีทั้งรัฐธรรมนูญ เรื่องการจ่ายเงินแผ่นดิน และยังมีกฎหมายหลายฉบับประกอบ เช่นกฎหมายงบประมาณ กฎหมายการเงินการคลัง กฎหมายหนี้สาธารณะ พรบเงินตรา จึงไม่สามารถตอบแทนได้ว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต คำถามที่ 2 รัฐบาลฝากความหวังไว้ที่คณะกรรมการกฤษฎีกา ถ้าวิธีออกพรบกู้เงินไม่ได้จะใช้ช่องทางใดได้บ้าง คำตอบคือ การจะเข้าเงื่อนไขหรือไม่ต้องดูสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ซึ่งผมไม่รู้ไม่สามารถตอบแทนได้ และ 3 เลขาธิการนายกรัฐมนตรีอยากขอคำแนะนำจากคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าจะทำอย่างไรถึงจะเดินหน้าโครงการได้ คำตอบคือ คำถามที่ว่าทำอย่างไรให้ทำได้ไม่ควรมาถาม เพราะไม่ใช่คนกำหนดนโยบาย ก็ไม่ใช่หน้าที่ ย้ำว่าเรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤตไม่ใช่หน้าที่ของกฤษฎีกา แต่เป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่จะหาข้อมูลมาสนับสนุน สุดท้ายก็อยู่ที่รัฐบาลครับ หากรัฐบาลสามารถปรับเปลี่ยนตัวเลขทางเศรษฐกิจ ซึ่งอยู่ในช่วงฟื้นฟู ให้กลายเป็นวิกฤตได้ ก็หมายความว่ารัฐบาลนี้หากินกับหายนะของประเทศเพื่อแลกกับคะแนนนิยม ระวังรัฐบาลจะวิกฤตแทน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจ ติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวอลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty